สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้เฮามาพ้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
น้องออกัสวาซิมา วาซิมาอันร้องเพลงให้ครับ อันพ่อกานต์ชัยฟัง
โอ้
อ่าเพิ่นยังมาเลยเด้
อ่า
อยากร้องเพลงให้ฟัง
มันยางมาหาเลย
เอาพี่ซออันสัมผัสมาดูน้องมาแต่ไสบ้านอยู่ไส
เอา ลูกหลา ตอนนี้ลูกหลามื้อนี้ สาวน้อยเขามาเล่นอยู่ บ้านใดนี่บ้านอยู่บักหลาอยู่ไส
บ้านน้องยุ่งเนาะ
หนองยุ่ง
บักหลาบ้านอยู่ไสอีหลาก็ได้เนาะบักหลาเฮ้ยอีหลา
ลาอยู่เออเอาลา
เออ
ลาบ้านอยู่ไสลูก
บ้าน อยู่บ้านหนองยูง
บ้านน้องยุ่ง
เอาเสียงแห้งๆเสียงแห้งๆมั่นใจ
อืม
บ้านอยู่บ้านหนองยูง
อ่าบ้านหนองยุ่ง
เออ
ที่นี่ เห็นว่า มีคลิปหนึ่งวังเชียงเคียงเว้นเว้นเนี่ย
แม่นเข้าเข้าไทยเออ
มีคนทายไปแล้ว
อ่า
ลานี่ มีผู้ใดเป็นไอดอล
เอื้อยอุ๋งอิ๋ง
เอื้อยอุ้งอิง
แม่
ลามักร้องเพลงเอื้อยอุ้งอิงแม่นบ่
ขนลุก เออ
เพราะว่าพ่อฟังเสียง เงาเอ่อแก้วเสียงบักลานี่คือคือพี่ซี่แกมมีคนบอก
เสียง เสียงสักๆคือกันเนาะ
เออเสียงสันสามีคนบอกถึงบ่ รู้จักพี่ซี่แกมยุทธโตเกียวมิวสิกบ่
เออ
อ่า
แต่หน้าหน้าก็คล้ายนะ
เออ
อันนี้เพิ่นก็ชอบ
น้องพ่อเนาะ
ถามเพิ่นว่าแกจักปีแล้วจัก จักปี
บักลาลาจักปี
บักหลาจักปีแล้ว
เก้าปี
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 อ๋อ
เอา
อยากเป็นนักร้องบ่ นี่เอามั่นใจเด้เขาต้องมั่นใจด้วยเขาต้องยิ้มเขาต้องกล้าแสดงออก
อืม อืม
มื้อนี้ก็เลยสิมาร้องเพลง
หอบฝันมาหลังฮ้าน
แม
หอบฝันมาหลังห่างข่องเอื้อยอุ้งอิง
เพลง เพลงที่ เอฟ ซี รอคอย
อืม
ใช่
ต้องต้องใส่ดนตรีบ่ลูก ต้องใส่ดนตรีบ่ให้เราปากเปล่า
รอปากเปล่า
ใส่ดนตรี
ใส่ดนตรีเอา
ดนตรี ลาสีเบิ่งในหันมันบ่
เอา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 ดีๆนะลูกเด้อ
เอา
โอ้เฮ็ดเป็นพร้อม
พี่น้องเพิ่นเบิ่งทั่วโลกเด้อมื้อนี้สิอยากไปหาผิวหญิงบ่ อยากถ่ายรูปบ่เคยเห็นตัวจริงบ่
นะ
นาวเอา
เดี๋ยวพ่อสิพาสารฝันจังว่า
อืม
จำพ่อการใช้ได้บ่
เออ
ให้พ่อการใช้ภาพไป
เดี๋ยวให้ให้ตาเพิ่นพาไปแล้วลูกนะ
ให้ตาภาพ
หัวเอ้ย
<laughs> เอาเอา
เอา
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ เป็นหมอลำจากผับเก็บวุฒิมสามอย่างนำเสียงใจที่มี
ดังๆลูก
บอกกับ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ จากสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจพร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม
ล่าง งาม
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี
ร้องเพลงมันดิ
เอฟ ซี นำเข้า
อืม
หอบ หอบเอาความฝันอีก
เดี๋ยวมีท่อนฮุกอีกรอบ
เออ เออ
อ่า
หอบเอาความฝันอีกลูกท่อนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกรอบลูก
อ๋อมันเป็นคาราโอเกะเหรอ
แม่นเราเบิ่งคาราโอเกะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ารอซาวมันเป็นซาวดนตรี
สุดยอดเลย เสียงมีเสน่ห์นะ
อ่า เสียงคล้ายกับที่ซีแกม
เออ
โตเกียว อ้าวขึ้นอีกว่าลูกอ้าว
หอบเอาความฝัน
เสียงเต็มเต็มเสียงเต็มเต็ม
มาจอบอยู่หลังฮ้าน
เออ นั่นแหละ
เหมือนฟ้า
ฮัลโหลทดสอบ
บันดาล
เอ่อนางรำนางรำเด้อ
พาฝันเหมาร
เอ่อปฏิปฏิบัติหน้าที่เป็นอีกส่วน
ถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ
เอ่อเขามาประจำหน้าที่เด้อคณะนางรำ
กับพ่อผู้หัวหน้าวง
ว่า วง
ทั้งดีใจ
เอ่อฟ้อนอยู่ไสก็ต้องมากันได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์
พร้อมยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
เออ ฮะ
หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาเอา
เอ่อประชาสัมพันธ์ไปถึง เอ่อ
ไปเลย
เอ่อเจ้าเจ้าของรั้วนะครับเด้อเจ้าของรั้วสังกะสี
อีหลาพอลำพอลองได้บ่
อ่ามาทำไฟให้อ่าคณะ
ไป พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชา
อ่าเก็บบัตรเนี่ย คณะกรรมการครับคณะกรรมการเก็บบัตร
ม
บ่คิด
อ่า
บ่คิดว่าพ่อเป็นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี
เอาประชาสัมพันธ์ไปถึง ผู้รับผิดชอบ รั้วกั้น สังกะสี มาประดับไฟ ให้คณะ
เอฟ ซี
ผู้ที่จะ
นำเข้า
ขายบัตร ขายบัตร
กราบลงตัก
หน้าประตู
กราบลงตากลุงป้าอาอาวให้ซอยเชียร์หลานสาว
เออคุณครูไปคุณเดี๋ยวไปหา
ผู้หอบฝ
เหมือนจะไปมวนัอีกพ่อเศร้าแล้ว
น มาหลังฮ้า น
มา
สดสดพี่น้อง
เออสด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 
น้อง
อ่าหน้าตาดีพร้อมได้น้องออกัส
ออกัสกับพี่อุ๋งอิงออคือกัน
ออออก
เออเดี๋ยวก่อนมีตลอตเตอรี่นะวันมีเงินร้อยหนึ่งมา
เออจบ ผมมีเศษด้วยกันนี่ก็ได้พี่หลี
ไปซื้อ
จังมายังมือแรง
เออ
บักลามีแอปบ่
อุ้ยผมมีดอกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปอาบน้ำเดี๋ยวมื้อแรกมาเอาตีบเด้อ
ไปอาบน้ำมา
บักลามีเดี๋ยว
มาหาพ่อใหญ่
ลามีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลมันบอกเคยร้องอยู่โรงเรียนขึ้นเวทีโรงเรียนแสดงออกศิลปะวัฒนธรรมของนักเรียนเคยร้องบ่
หน้าตาดี นี่คือหน้าตาดีเลยลูกสาวเลยเหรอ
เพลงไงเคยร้องเพลงของพี่ชื่อเกียมบ่ปะทู่ไอ้อย่างไรมนต์รักแม่กลองอะไรเนี่ยเอาจักท่อนกันนะลูก
ได้บ่บ่
อ่ะ
มาลอง
เราแต่พี่อุ๋งอิง
ใช่ร้องแต่พี่อุ๋งอิง
เอา
แม่แม่กลองอย่างเนี่ยบ่เคยบ่เคยร้อง
แล้วไปถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิงบอกก่อน
ไปอาบน้ำซะก่อน
ช่วงแรกเนี่ยร้องเพลงใดไว้ก่อนเอิ้นฮักนัก
เออได้ทางนี้อีกหน่อยทางนี้อีกหน่อย
บ่
ช่วงแรกๆเพลงน่ะหอบฝันมาหลังหัน
แล้วก็เพลงใดอีกที่ไร
เออทางนี้อีกหน่อย
หักนาง
เอาจักท่อนกันนะ
เอาแต่เกินก็ได้เอาลูกเอาแต่เกินก็ได้
เสียงเต็มเต็ม
อืม
เอามาเต็มเต็มๆนี่อันนี้พ่อนี่เพิ่นก็เป็นพระเอกหมอลำ
เออพระเอกหมอลำเนี่ย
เออพ่อนี่
เลยเอิ้นว่าพ่อโอเคพ่อ
แม่แม่แม่
แม่
เนี่ยเอา
เอา
เอาสามสี่
เมื่อแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม ตาสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่
เสียงมันมีเสน่ห์ไหม
อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวที
เม็ด ไหม
น้องถ้าแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่หอดบุญปีนี้อายไปอยู่ใส
วันนี้เด้ออาจจะอยู่ถึง
อ้า
เด้จักหน่อย
ว
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละนอผู้เคยนั่งท่าน้องขึ้นผ่านมาอายส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็น
อัคระจบเลยนะอัคระ
ตากระเซ็นใจเป็นวีวอดวีวอดหัวใจออกหอนคือที่ก่อนที่ทานไฟลน ตำนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้เนาะน้องหัวใจล้นที่พอแต่คนผู้เคยแทนใจลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 นะสบังยิงห่านหวังคิงอายบ่สิงใจส่องมาหาวาสนาเฮาโนเฮาโนก็สำนางอีกน้อยน้อยอีกน้อยว่าเขาอยู่พี่เสียงกับพ่อสำนีน่ะกับพ่อสำนีอยู่น้ำอายนาง
ขนลุกขนลุก
ก็บ่เป็นหยังสารพลาของเฮามันดอย
มีอุ๋งอิงเป็นไอดอล
อายก็ไปลอยลอยทิมนางน้อยใจหำหอนบ่คือโตลาอายจังมักอายจังสอนนางเอกใหญ่เที่ยวที่อ้อนตอนอ้อนตอนอ้อนตอนอ้อนซ้อนเขาโอ้โห
ฮะ แมน
อืม
ฟ้
โอเค
โอ้สุดยอดสุด
า
เอาพี่น้องฝากเชียร์
ยอดสุดยอด เอาพี่น้อง
ซีแกมโอ้ยไม่ใช่เอ่ออะไร
ออกกัน
พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ
ออกัส
คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องออกัสด้วยนะครับผม
เพลงใหม่ไปเพลงใหม่
เพลงไหมท่านอีกแกเป็นบลูก
อีหลาบักโอ้บักอีหลาบักบักลาได้ไปอ่ะเพลงใหม่มาลูก สาวสน่อยก้อยหักแหม
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเอ้าขอบคุณน้องออ
ออกัส
I love you
กัสมาก
เดี๋ยวค่อยตอนเย็นค่อยมา
แหมได้ว่าจะทอนวะ
น้องออกัสถ้าสมมติว่า เอฟ ซี อยากทักทายอยากมีเบอร์โทรมีอะไรไหมลูก ไม่มีใช่ไหมหรือมีเบอร์โทรไหมเบอร์อะไรลูก
แต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะว่า
ฮะ
เสียงก่อน
ศูนย์
เอาดีๆเลย
นี่เด้เบอร์โทรเพิ่น
เฟซบุ๊กมีไหมเนี่ย
มีเฟซไหมมีเฟซไหม
เอาบักลา
เออเอาหน้าเฟซมา
นี่นี่ไหนแล้วนั่นเฟซ
เอาหน้าเฟซมาเอาหน้าเฟซมาเอาหน้าเฟซมาเนี่ย เออ สุดยอดเลย
I love you มันจะคอนไม่ได้บ่ลูก I love you ไผบูที่ห้องใจแหม
I love you ไผ่รู้ ในเฟซในเฟซเอาเฟซมาลูก
ว้ายหน่อยๆว่าเฟซบุ๊ก
ดังระเบิดจังเนาะออกช่องดังเลยดิ
เออ
พี่น้องคอมเมนต์ไม่ได้เด้อว่าเสียงเป็นจังไงแต่ว่าเสียงมีเสน่ห์มาก
นี่นั่นเด้นั่นเด้
ไหน
หน้าตาก็ดี
อุ้ยปิด
โอ้ยปิดหน้า
ว้า
เอาปิดทำไมอ่ะ
ไว้เฮ็ดหยังเนาะ
เอาปิดทำไมเอาเปิดมาลูกเปิดมา
ปิดฮอดหน้าไว้ ใส่ใส่เอาเอา
เอา
อ๋อเพราะว่าเราไม่ได้
เน็ตไม่ดี
บ่มีเน็ต
เรามีเน็ต
ใส่เบิ้งเบิ้งเปิดเบิ้งก้อนเนี่ยเอามา
ไหนนะมาใหม่
ได้อยู่ลูกได้อยู่ได้อยู่
ใกล้ๆก้อนเนี่ย
เออเอา
เอาเอามาใกล้ๆเอานี่พี่น้องแจ้งไว้เด้อ
ซื้ออะไรเนี่ยซื้ออะไร
เอากระยะใส่อวยเร็วไหลไปถามว่าท่านได้ทายอยู่
เออ ไหนมาดู
น้อยๆนี่
เอามันหายไปแล้ว
งานเสียแล้วเน็ตลูกว่ามี
ไม่มีเน็ตไม่เป็นไรเอาแต่ชื่อมา
อ่าเอาค่อยๆอ่าน้องออกัสนี่นะนะน้องออกัสนี่
นี่ น้องออกัสนะครับนี่เอาเอาโอเค
สุภรัตน์ อะไรนะสุภรัตน์อะไรเนี่ย
มันเป็น
ใจเอามาใหม่กันนะลูก
เป็นเฟซใคร
เฟซอา
แล้ว
<laughs> เฟซอา
เฟซเราอะล่ะมันวงเล็บว่าน้องก็อาจน้องออกัสอยู่เฟซเรา
แต่ว่าติดต่อได้ใช่ไหม
อ่ะ
หั่นล่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจคอมเมนต์มาด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ